โอเคครับน้อง วันนี้นะครับก็มาเจอกับพี่กบอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อสอบโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตร แล้วก็ general chemistry ม.เกษตรนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการหาค่า enthalpy ของสมการเคมีนะครับ โดยค่า enthalpy หมายถึงอะไร ค่า enthalpy เนี่ยมันก็จะหมายถึงค่า delta H นั่นเองนะครับ ตามภาษาอังกฤษนะ ตอนนี้เนี่ยลักษณะของโจทย์เนี่ย บทเนี้ยมันจะอยู่ในบทอุณหประสาทเคมีนะครับ หรือว่าเทอร์โมไดนามิกนะครับ โจทย์เนี่ยมันจะให้สมการเรามานะครับ แต่ละสมการมันก็จะมีค่า delta H ของมันนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะโหวสมการหนึ่งมาให้นะครับ ซึ่งเป็นสมการที่เราต้องการหา delta H ในที่เนี้ยก็คือสมการที่ 3 ใช่ไหมเขาให้สมการที่ 1 กับ 2 มามี delta H สมการที่ 3 นี่ให้เราหานะครับ วิธีการหาทำยังไงจำไว้เลยว่าสมการไหนที่โจทย์ต้องการหา delta H เนี่ย เราเรียกมันว่าสมการหลักนะครับจำไว้นะครับ สมการไหนที่ให้หา delta H เนี่ยเราจะเรียกมันว่าสมการหลัก ส่วนสมการไหนที่โจทย์กำหนด delta H มาเราเรียกว่าสมการย่อยนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วเนี่ย เวลาดำเนินการเกี่ยวกับสมการเนี่ยนะครับ ในบทอุณหะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกทริคคร่าวๆสำหรับทำข้อนี้ไว้นะครับ สิ่งที่จะต้องใช้เนี่ย อย่างแรกก็คือ ถ้ากลับสมการนะครับ ถ้าเรากลับสมการ ต้องกลับเครื่องหมาย delta H ด้วยนะครับถ้ากลับสมการต้องกลับเครื่องหมาย delta H ด้วย หมายความว่าถ้าแต่เดิมเป็นบวกกับสมการก็จะกลายเป็นลบ ถ้าแต่เดิมเป็นลบกับสมการก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ต่อไปถ้าคูณสมการนะครับ เราก็ต้องเอาตัวเลขนะครับ คูณกับ delta H นั้นด้วย หมายความว่าถ้าเราเอา 3 เนี่ยไปคูณกับสมการ เราก็ต้องเอา 3 ไปคูณค่า delta H ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดรวมนะครับ รวมสมการ เราก็ต้องเอา delta H ของ 2 สมการเนี่ยนะครับ มาบวกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคที่เราจะใช้ในข้อนี้นะครับ กับสมการคือกับเครื่องหมาย delta H คูณสมการให้เอาเลขเนี่ยคูณด้วย delta H นะครับ แล้วก็รวมสมการก็คือเอา delta H ของ 2 สมการเนี่ยมารวมกันนะครับ อย่างข้อนี้เวลาเราคิดเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่น้องจะต้องดูนะ ตัวเนี้ยมันจะใช้ที 3 4 สมการก็ได้นะ มารวมกันมันใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับแท็กติกที่พี่ให้เนี่ย น้องดูสมการที่ 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 นะ ดูย่อยนะอย่าเพิ่งไปดูหลักนะครับ มันมีอะไรที่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย 1 กับ 2 มีสารที่เหมือนกันอยู่ 2 ตัวคือ O2 กับ SO2 นะครับ จำไว้ว่าสารที่เหมือนกันเนี่ย โดยเราไม่สนใจตัวเลขจำนวนของโมนะ ขอให้มันสารเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันก็พอ O2 เหมือนกัน SO2 เหมือนกันตัวเลขหน้าโมลไม่สนใจเนี่ย เราจะ ไม่คิดนะครับ คือไม่เอามาคิดเทียบกับสมการหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราจะดูเนี่ยนะครับ เรามาดูก่อนว่าก่อนที่มันจะรวมกันเนี่ยเป็นสมการที่3เนี่ย1กับ2เราต้องทำอะไรกับมันก่อนที่เราจะรวมกันเป็น3นะครับ สมการที่1ก็เหลือตัวให้คิดอยู่ตัวเดียวก็คือตัว S นะครับ น้องจะต้องเอาสมการ ย่อยเทียบกับหลักนะ ไม่ใช่หลักเทียบกับย่อยนะครับ ย่อยเหลือตัวให้คิดอยู่ตัวเดียวคือซัลเฟอร์ เอามาเทียบกับหลักอย่างแรกเช็คก่อน สมมุติว่าสมการที่1นะ พี่จะดำเนินการอะไรกับมัน เรามาเช็คก่อน ย่อยกับหลักอยู่ด้านเดียวกันหรือเปล่า ในที่นี้ย่อยกับหลักอยู่ด้านซ้ายเหมือนกัน ดังนั้นก็คือ ไม่ต้องกลับสมการนะครับสำหรับสมการที่1นะครับ เสร็จแล้วตัวเลขหน้าโมลเท่ากันไหมคำตอบคือไม่เท่า ย่อยเป็น1หลักเป็น2เราต้องทำให้ย่อยเหมือนกับหลักใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้1กลายเป็น2เราก็ต้องคูณด้วย2นี่ ดังนั้นสมการที่1เนี่ยนะครับ delta H มันก็เดินดำเนินการแล้วนะครับ ออกมา กลายเป็น ตัวนี้สมการที่1นะครับ เราทำการไม่ต้องกลับแล้วก็คูณด้วย2ดังนั้นสมการที่1มันก็จะกลายเป็นสมการใหม่ก็คือ 2s บวก 2O2 ได้เป็น 2SO2 ตัวนี้สมการมันก็จะเป็นชื่อใหม่นะครับ ก็คือสมการที่3ถ้าสมการไหนโดนดำเนินการก็จะเปลี่ยนชื่อนะ delta H ของมันก็เป็น delta H ของสมการที่3ก็จะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือไม่ต้องกลับ ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันคูณด้วย2หมายความว่าเอา delta H ของสมการที่1คูณด้วย2ก็จะกลายเป็นลบ600นะครับ ตอนนี้เรามาดูสมการที่2บ้างว่าเราจะทำอะไรกับมันนะครับ สมการที่2มันเหลือตัวให้คิดอยู่ตัวเดียวคือ SO3 น้องก็ต้อง เอามาเทียบกับสมการหลักอยู่ด้านเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคืออยู่ด้านเดียวกันแล้วถ้าอยู่ด้านเดียวกันแล้วก็ ไม่ต้องกลับ นะครับ ตัวเลขหน้าโมลย่อยกับหลักเท่ากันไหม เท่ากันอีก เท่ากันก็ ไม่ต้องคูณนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีคำว่าไม่ต้องกลับกับไม่ต้องคูณเนี่ยหมายความว่าสมการที่2ก็คือคงเดิม คงเดิมแล้วก็ copy สมการที่2มาคือเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ นี่ ดังนั้นชื่อสมการมันก็จะเหมือนเดิมก็คือเป็นสมการที่2 delta H ก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็น delta H 2ก็จะมีค่าเท่ากับลบ190กิโลจูลนะครับตรงนี้นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากการดำเนินการแล้วนะครับเรียบร้อยเนี่ยให้เราเอา2สมการนี้ มารวมกันนะครับเราก็จะได้สมการหลักโดยอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เราก็เอา3มาบวกกับ2นะครับ สังเกตดูนะ มันก็จะตัดกันนะครับตัวนี้กับตัวนี้ตัดกัน นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีตัวตัดกันละ 2s นะครับ ก็ชักลงมา เขียนสีน้ำเงินแล้วกันนะ 2s ตัวนี้ 2O2 บวก O2 ก็กลายเป็น 3O2 นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหลือ 2SO3 นะครับ น้องก็จะสังเกตเห็นว่า มันจะเท่ากับสมการหลักโดยอัตโนมัติเลยเห็นป่ะ เนี่ยสูตรของพี่ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมี 3 4 สมการ 5 สมการ 10 สมการก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าน้องอยากจะเจอโจทย์มากกว่านี้และอธิบายละเอียดมากกว่านี้นะน้องจะทำโจทย์ประเภทนี้ได้หมดเลยไม่ว่าจะกี่สมการก็ตามเนี่ยก็สามารถลงคอร์สหลักกับพี่ได้นะครับ นี่ตัดมาแค่บางส่วนนะเป็นเทคนิคในการคิดนะครับ เสร็จแล้ว delta H ที่โจทย์ต้องการหา นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเอา delta H ของสมการที่เราดำเนินการสุทธิแล้วเนี่ยมาบวกกัน นะครับเพราะว่าเราเอา3บวก2ไง delta H ก็เอามาบวกกัน ก็เป็นลบ600บวกกับลบ190ออกมาก็เท่ากับลบ790กิโลจูลนะครับซึ่งมันก็จะตรงกับช้อยในข้อ E นั่นเองนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อสอบข้อนี้เกี่ยวกับบทจุลพลศาสตร์เคมีนะครับหวังว่าน้องก็คงจะได้ใช้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับแต่ว่า ถ้าติดตรงไหนก็มาถามพี่ได้นะครับตรงนี้นะแต่ถ้าใครเรียนกับพี่ก็จะได้เจอโจทย์ประเภทนี้เยอะเลยนะครับ โอเคครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม